นี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยครับ ยูเรีย2ถ้วยอันยูเรีย3ถ้วยอันนี้2ถ้วยนะครับก็จะประมาณนี้ครับพอเราผสมออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวเร่งรากเร่งอะไรของมันครับการหว่านก็คงจะไม่ได้ดูครับเพราะว่า ไม่ได้เอาขากล้องมาเลย นะครับการหว่านก็คงจะไม่ได้ดู <laughs> เดี๋ยวค่อยดูตอนนู้นแล้วกันตอนหว่านรับรวงแล้วกันอีกทีนะครับแต่ตอนหว่านแบบนี้ก็จะเพิ่งดูก็แล้วกัน <laughs> เพราะว่า ด้วยความรีบร้อนครับไม่ได้เอาอุปกรณ์มา ก็เลยดูได้แค่ผสมแล้วก็นู่นแล้วตอนจบค่อยว่ากันอีกทีนะครับเนาะ แล้วก็คลิปก็จะได้ไม่ยาวด้วย <laughs> ไปครับ ครับดู ถ้ารู้ว่าแดดจะออกเพราะว่าการมาหว่านปุ๋ยนี่มาหว่านตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆคุณพระอาทิตย์ครับขอบคุณมากครับ <laughs> ดูสิ <laughs> จ้าลงมาเลยนะครับเอาโอเคถือว่าถูกจังหวะกันแล้วกันขอให้แดดนานๆนะจ๊ะ <laughs> นะครับ พอข้าวเราโดนแดดก็จะ ป้องกันอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่า พอดีแหละกับการหว่านปุ๋ยของผมนะครับโอ้สุดยอด <laughs> นะครับ <laughs> ซึ่งหลายวันแล้วที่เขาไม่แดดแบบนี้นะครับ พอลงมาทำงานก็มีแดดแบบนี้ก็โอเคครับถูกจังหวะถูกเวลาในการที่จะทำงานของเราแล้วกันนะครับ โอเคเข้าใจ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับกับการที่เราลงมาทำงานแล้วเจอแดดเนี่ย <laughs> แต่เรื่องเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับต้นข้าวนะครับ เราไม่กลัวนะจ๊ะ <laughs> คุณแดดจ๋านะครับไปครับ ครับดูครับดูครับปลาลูกคอกครับปลาลูกคอกครับ ดูครับ ทุ่งนาของเราก็มีปลาลูกคอกให้เราดูนะครับ โอ้ยอย่าเข้าพึ่งเข้าไปลึกที่โอ้ยถ่ายหน่อยโอ้ย อะไรกันเนี่ยแป๊บเดียวเอง ยังไม่ถ่ายเลย โอ้น่าเสียดาย <laughs> เขาไม่ยอมไม่ถ่ายนะครับเอามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่ครับ ปลาลูกคอกนะครับปลาลูกคอก เรียกปลา ลูกปลาช่อนนะครับ ก็มีอยู่ฝูงนึงครับ ขอดูสว่างสว่างหน่อยเถอะมันไม่เห็น น่าเสียดายจริงครับดูครับ ไปนู่นแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ยเข้าไกลก็ไม่ได้อีก ออกกล้องหน่อยเถอะ คุณปลาลูกคอกโน่นแม่ก็ไปครับ แม่เขาวิ่งไปแล้วลูกก็ต้องตามนะครับ <laughs> โอ้ยน่าเสียดายจังนะครับ ได้ดูแค่เล็กน้อยเองครับเอาโอ้ลงไปดูที่สว่างแล้วที่สว่างแล้ว โอ้ยวิ่งหนีเข้าป่าอีกโอ้ยนะครับ โอ้ยกับความธรรมชาตินะครับ ปลาลูกคอกไงเขาเรียกปลาลูกคอกนะบ้านผมเรียกปลาลูกคอกครับ ลูกปลาช่อนลูกปลาช่อนเป็นฝูงเลยครับ ดูครับ นะครับ โอ้เข้าที่มืดด้วย แดดก็ไม่ส่องอีกโอ้ยตรงกันเหลือเกินไม่อยากออกกล้องหรือไงเนี่ย <laughs> นะครับนี่แหละครับคือธรรมชาติของเราครับปลอดสารพิษแน่นอนครับ อยากเห็นจังเลยครับ แต่มันเขาไม่ยอมให้เราให้เห็นเนี่ย จะเดินตามลองดูเขาจะอนุญาตไหมเนี่ย วิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วย ดูครับ เป็นหมู่เป็นฝูงไปแล้วครับ โอ้โห ปลาลูกคอกนะครับปลาลูกคอก ลูกปลาช่อนครับลูกปลาช่อน นี่ครับ ขอถ่ายหน่อยนะพวกนาย นี่ครับเป็นฝูงเลยครับเห็นไหมครับ โอ้ยมืดด้วยไม่เห็นแล้วครับ ขอโทษขออภัย <laughs> อาจจะเห็นเพียงแค่ลอยน้ำขึ้นยิบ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 เนาะเอาแค่นี้ก็พอครับ ให้ความสนับสนุนกันเหลือเกินคุณทองฟ้า <laughs> ไม่อยากจะเป็นดารากันแล้วเนี่ยนะครับ โอ้แย่จัง เอาไม่ซูมก็ได้เอา นู่นน่ะไปแล้วนู่น โอ้แย่จังนะครับ ธรรมชาตินี่ครับก็ ถ้ามัน ปลอดสารพิษมันก็จะมีแบบนี้ครับหรือมีสารพิษมันก็มีอยู่นะแต่ว่า จะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ แล้วแต่ละพื้นที่แล้วกัน <laughs> อย่าไปพูดเรื่องของสารเคมีเนาะ <laughs> ไม่ดีไม่ดี ครับ ความธรรมชาติของเรา โอ้ ไปครับไปทำงานต่อ <laughs> ครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับ6ถังสีนะครับ ก็จะเป็นครึ่งกระสอบพอดีครับ อย่างละครึ่งกระสอบพอดีนะครับสำหรับงานนา มีอยู่ประมาณ4ไร่ครึ่งนะครับ4ไร่กับอีก2งานนะครับที่หว่านปุ๋ยไปนะครับนี่ครับ พอได้รับอาหารกับแสงแดดหน่อยก็จะเปลี่ยนไปนะครับใบข้าวซึ่งก่อนหน้านี้ จะเป็นใบ แบบไหนอย่างไรจะอธิบายดีไหมเนี่ยโอ้ไม่น่าอธิบายเนาะ <laughs> ถามมาแล้วกันในคอมเมนต์ <laughs> นะครับ นี่ครับ ให้ได้ดูถ้ามันโดนแดดมันก็จะผึ่งใบออกนะครับถ้าไม่โดนแดดก็จะเขียวห่อแล้วก็จะเกิดเชื้อโรคนี่ครับแต่การเดินโดนแดดแล้วก็ได้สารอาหารนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปสำหรับใบข้าวนี่นะครับคือสิ่งที่ใบข้าวต้องการนั่นคือแสงแดดนะครับ เห็นไหมพอถึงจะมีแดดแต่ก็ยังเขียวนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแดดแล้วยังเหลืองแงะแงะอยู่ <laughs> นี่ครับการที่ได้ทั้งอาหารได้ทั้งแสงแดดของข้าวนะครับ ไม่น่าอธิบายเลยเนาะไปช่างมันเถอะ <laughs> อาจจะมีแค่นี้นะครับวันนี้นะครับกับภารกิจของเรานะครับ การหว่านข้าวไอ้หว่านปุ๋ยให้ข้าวนะครับผมเดี๋ยวอีก2วันหรือ3วันก็จะทำการตัดใบนะครับ ต่อไปนะครับ ทำการตัดใบกันต่อไปนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนทุกท่านครับบ๊ายบาย